สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม LINE Rangers นะครับอ่าสำหรับในวันนี้เนี่ยก็ เราจะ raid กันดีกว่านะนานแล้ว นี่คือวันที่รอคอยนะฮะนานมาแล้วนานมาแล้วเออ ผมก็ตี จนมันเป็น เวลหนึ่งแล้วนะครับนั่นก็คือ โปไซลานะครับห้าดาวเวลหนึ่งแล้ว ก็อย่างที่รู้กันนะฮะถ้ามันวนกลับมาเวลหนึ่งเนี่ย มันจะน้อยมาก ผมเองก็ไม่รู้นะว่าห้าดาวเวลหนึ่งเนี่ยเราจะเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้า ขึ้น สองพันไป อ่าอันนี้ก็โอ้ น่าจะเยอะนะฮะแล้วก็ อย่างนึงเนี่ยก็คือคนที่จะมารับคิวไป เนี่ยอะไรเงี้ยคือเขาไม่มานะฮะเขาไม่ทักมาเลย เงียบ นะเงียบเลยก็ เดี๋ยวดูทีมเรียนกันครับว่าทีมไหน โอเคนะ มา ไปเลย ดู ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะเลือดกี่ล้านนะ ว่าไม่กี่ล้านหรอก เฮ้ยมันหลบได้ว่ะ ไม่ธรรมดาเฮ้ยมันหลบได้ว่ะ โอ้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  ตายแล้ว เงี้ยว แต่แบบง่ายๆเนี่ยหนึ่งล้านสี่แสนเองเลือดนะฮะแต่พอขึ้นสองมาปุ๊บโอ้โหไม่รู้กี่สิบล้านแล้วทีเนี้ย โอ้ ลำบากนะตีคนเดียวเนี่ย นี่ก็เวลเออนี่ก็เป็นห้าดาวแล้วนะครับเมื่อวานตีไปทีหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าห้าดาวเนี่ย เวลสองจะเท่าไหร่นะตัวนี้ ก็ยัง หลบหลีกเหมือนเดิมมันนะ เยอะอยู่นะฮะ โอ้โอ้โอ้ ปึ๊บตายที่สุด ก็ในวันที่ ยี่สิบสอง นะครับสำหรับเดือนนี้ ก็จะมีตัวใหม่มาอีก บางคนอาจจะเห็นแล้วนะครับบางคนเห็นแล้วก็ รออยู่นะฮะ ถ้าไม่ใช่ limited ผมก็จะเลื่อนเปิดกาชาไปอีก หลายเดือนนะฮะ เพราะว่าเห็นแล้วก็สวยดีนะเจมเนี่ย เออ เป็นเจมนะฮะ วันที่ยี่สิบสองนี้ สำหรับตัวเดือนนี้ก็ไม่เปิดนะครับ แล้วก็ทำตัวอะไรไปอยู่ตัวหนึ่ง ทำอ่าไกอ่าป้อมปราการอะไรเคลื่อนที่ โอ้ ไกอันต้านะครับ ผมทำไปแล้วก็ รูนห้าดาวหกอัน ไม่คุ้มครับ ผมทำไปแล้ว เลือดเจ็ดแสนกว่าเอง ถ้าเป็น พลังชีวิตนี่ work เลยนะครับ แต่มันเป็นแค่ ว่องไวนะครับ ก็เลย ไม่ไม่ไม่เออเขาเรียกว่าอะไร มันไม่คุ้ม rune ที่เสียไปห้าดาวหกอันเลยนะ ตายแล้ว ที่ตั้งกว้างไม่ไปนะ อยู่ตรงนี้เนี่ย จะตายไหมเนี่ย เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ นิดหน่อย ไม่ตายอีกแล้วเหรอ เวลสี่สิบสี่ดาวครับ ถ้าตายตรงนี้จะขึ้นเป็นห้าหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจ น่าจะไม่ใช่ครับ ประมาณสักหกสิบ อือฮึ ใช่ สี่ดาวหกสิบ ขึ้นเวลห้าดาว เออ ก็ขึ้นเป็นห้าดาวเวลหนึ่ง อ่า เราจะไม่ใช้ดาบนะ เราจะปล่อยมันไป ส่วนบั๊ก ของผมมันหายแล้วนะ เออ บั๊กของผมมันหายแล้ว บางคนก็เป็น คนก็ไม่เป็นนะ ผมหายแล้ว หายมาวันสองวันก่อน โคตรใหญ่เลยฮะ ดูดิ ไปดูสถานะดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างดูดิ โอ้ย น่ากลัวมากเลย สามสิบเอ็ดเอง น้อยๆทั้งนั้นเลยนั่นเนี่ย อืม น้อยมากเลย เนี่ยฮะ ไม่เท่าไหร่เนี่ย เพราะว่าอย่าไปทำเลย ก็ทำก็ได้แล้วแต่จะเล่นนะฮะ ผมว่ามัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่จับง่ายนะ สำหรับ เจ็ดดาวธรรมดาของมันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวไปต่อบัญชีดีกว่า ตอนนี้เราก็มาถึงอีกบัญชีแล้วนะครับ ก็ บัญชีนี้ก็ปกติจะเล่นเยอะกว่าบัญชีแรกที่ผ่านมาเมื่อกี้นะฮะ แต่ขนนกมันเยอะกว่าเพราะว่า เก็บแบบโอ้โหนานแบบนานมากก็คือแบบตั้งแต่ช่วงเวล เอ็ม อ่ะข้ามมาเวล ยู อ่ะขนนกไม่หมดเลย เนี่ยก็เก็บไปแล้วสามพันขนนกแล้วเนี่ยตอนนี้ ก็เห็นเงินผมไหมห้าสิบล้านหกแสนห้าหมื่นห้าพันห้าสิบเอ็ด เออช่างมันเถอะนะฮะอ่ะก็มันมีอีเวนต์ด้วยนะ ก็คืออีเวนต์เนี่ยก็คือเกมมันจะแจก wallpaper นะครับ ก็เป็น wallpaper limited เลยทีเดียวเนี่ยผมก็เอาไปแล้ว ก็ มันมีคำถามสี่ข้อ เออคำถามหนึ่งข้อนะฮะให้เราตอบทั้งหมดสี่คำตอบเนี่ยต้องให้เราตอบข้อหนึ่งก็คือตอบข้อหนึ่งนะครับ แล้วมันจะให้มา เป็น wallpaper นะก็คือ ผมเอาไปใช้แหละ ก็ใช้เป็นรูป เอ่อปลดล็อกหน้าจอนะฮะ สวยดีนะ ก็โอเค มา ให้เราไปตอบในบัญชีทางละเอ่อบัญชีทางการของ ไลน์ นะครับ มันก็จะให้มา เอาจริงๆเหอะถ้าเราไม่ไปตอบอะ เราไปขอคนที่เขามีก็ได้ ส่งไปในแชทไลน์ปุ๊บเราก็โหลดรูปนั้นมาได้เหมือนกันนะฮะ ไม่จำเป็นจะไปตอบมันก็ได้ แล้วแต่ อ่ะ ตอนนี้บัญชีนี้ก็มีการเรทแบบว่า เว็บมันน้อยนะ แต่ดาวคือมันเพิ่งจะเพิ่มดาวมันมาเองอะ เนี่ยเพิ่งจะขึ้นไปสามดาวสองดาว มันก็มา จัดเลย ถึงกับค้างเลยนะ โอ้ย อือหือ ไม่ได้ต่างจากเมื่อวานเลยนะฮะ มันก็อยู่ตรงนี้ ตั้งแต่เมื่อวานเลยครับ มันก็อยู่ตรงเนี้ย คือมันอยู่ทำไมตรงนี้ คือเราออกไม่ได้ไง ผมเป็นกองหลังครับ แล้วมันอยู่ตรงนี้มันก็เล่นไม่ได้นะ ตายทั้งเป็นครับทีนี้ ไปไหนไม่ได้ เออ แล้วก็ตามเคยครับ ทุกๆสิบห้าวิจะหนีไปอยู่ตรงห่างไกลจากที่เดิม นิดนึง แค่นั้นนะ โอ้โห ตายครับพอดี <laughs> วิสุดท้าย ห้าสิบเจ็ดล้านครับผม โอ้ย บัญชีนี้สถิติอยู่ที่หนึ่งร้อย สองล้านนะครับสำหรับสามดาบนั่นเอง ส่วนบัญชีที่ผ่านมาตอนนั้น เอ่อ สองร้อยยี่สิบสามล้าน น่าจะใช่สามดาบนะฮะ อ่ะ มาต่อที่บูเบลเลยครับ สามดาวเวลเก้า โอ้ อ้าว ตายเลย ไม่ทันทำอะไรเลยนะ ตายแล้วนะ อ้าว งง โดนไล่ฮะเมื่อกี้ ดับอนาถ ตายเฉยๆเลย มา ต่อตัวนี้เลยฮะ วาลาดิมีร์ สามดาว เวลสาม จะตายไหมเนี่ย โอ้ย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  อ่า ตายพอดี สามวิสุดท้าย มา รับของกันดีกว่า โอ้โห หนึ่งร้อยล้านสี่แสนนะครับ อีกนิดนึงอ่ะสถิติจะจะไปแล้วอ่ะเนี่ย อ่าก็ตามนั้นเดี๋ยวก่อนไปดูครับอุปกรณ์สถานะอะไรเยอะเปล่า สี่สิบแปดครับน้อยฮะน้อย สามสิบเจ็ดครับโอ้น้อยเช่นกัน ไอยาหกสิบเอ็ดใช้ได้ครับเก็บไว้เก็บไว้ แล้วก็อันนี้ก็ไม่มีครับไม่มีหกดาวนะ ไป ก็เช่นเคยครับสำหรับ ใต้คลิปก็จะมี ไอ ดี ของผมเนี่ยสองบัญชีแล้วก็บัญชีที่ฝากกันมาแอดนะครับหรือ จะเป็น Facebook ก็ทิ้งเอาไว้ด้านล่างแล้ว แต่วันนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผมไปแล้ว